สวัสดีค่ะ เอฟซีมีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้ยายนงพาเบิ่งมีดโต้รุ่นใหญ่ค่ะ มีดโต้รุ่นใหญ่ มีดโต้หลังตรง ด้ามบ้องรุ่นใหญ่ กับมีดตอกดอกบัวตูม เฮ็ดจากเหล็กแหนบนะคะ เฮ็ดจากเหล็ก อึ๊บ นี่ค่ะ มีดโต้หลังตรงเหล็กแหนบ 3.5 คูณ 13 นิ้ว 3.5 คือความกว้าง กว้าง 3.5 ยาว 13 นิ้ว เฉพาะใบราคา 600 บาท อันนี้ 600 บาทเด้อพี่น้อง นี่ลุยลงไป นี่ลุยลงไป ใส่ลงไป งานหนัก งานเบาได้หมด สำหรับมีดตัดอันต้นไม้เนาะค่ะ ตัดต้นยูคาขาย ตัดต้นไม้ต้นไรได้หมดแล้ว เพิ่นเอาไปตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ขาย ตัดต้นไม้ใหญ่เอาไว้เผาถ่าน เผาไอ้ถ่านขายหมู่น่ะค่ะพี่น้อง นี่ 3.5 คือความกว้าง ยาว 13 นิ้ว ลุยงานหนัก เบิ่งสันมีดใหญ่นี่ เบิ่งสันพี่น้อง สัน 5-6 มิล ด้ามบ้อง หนัก ต่อมา มาเบิ่งมีดตอกดอกบัวตูม มีดตอกดอกบัวตูมด้ามบ้อง 2 คูณ 6 นิ้ว ราคา 300 บาท อันนี้ 300 บาทพี่น้อง ราคาหลักร้อย ราคาถูกๆ โอ้ย นี่ มีดตอกดอกบัวตูม มีหลายรุ่นหลายแบบหลายทรงเนาะ พี่น้องเห็นแล้วอยากได้มีดโต้ มีดตอก มีดแหลม มีดบังตอ ขวานเสียม โทรมาหายายนงได้ที่ 0934963852 พี่น้องเข้าไปรับชมในสองช่องทาง ทางยูทูบ ทางเพจเฟซบุ๊ก เข้าไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายนำแน่ มื้อนี้พามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ